มันจะไม่มีอะไรที่น่ากลัวไปกว่าฉันแล้ว เพราะว่าฉันปังที่สุด เพราะว่าฉันปังที่สุด หลังจากที่ได้ดูคลิป Lisa ไปนะคะ รู้สึกว่าอาจจะตกหลุมรักน้องแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับเหมียว Meows Stories นะคะ วันนี้เหมียวอาจจะมาแปลกใหม่นิดนึงนะคะ เพราะว่าเหมียวไม่ได้พาไปรีวิวที่ไหน หรือว่าไม่ได้มารีวิวขนมนะคะ แต่วันนี้เหมียวจะมา react กับคลิปของ Lalisa นะคะ เพราะว่าคนพูดถึงกันเยอะมาก ขนาดในฟิลิปปินส์คือทุกคนก็พูดถึงนะคะ ตอนนี้คือทุกคนพูดถึง Lisa น้อง Lisa ดูคลิปหรือยังคุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่องนะคะ วันนี้ก็เลยจะมา react แล้วก็มาดูคลิปของน้องว่าจะเป็นยังไงบ้าง ท้ายคลิปเหมียวจะมีการแปลให้ด้วยนะคะว่าในคลิปน้องพูดว่าอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เหมียวก็กำลังจะดูคลิปของ Lisa นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าคลิปของน้องเป็นยังไงบ้าง ชุดแบบดีมากเลยอะชุดน้องแบบสวยมากเลยค่ะ อยากเต้นตามเลยอะ ว้าวท่อนแรปแบบชอบท่านี้มากเลย โอ้ ตอนอยู่บนบัลลังก์แบบ ขนลุกเลยอ่ะ เฮ้ย คลิปน้องคือดีมากเลยค่ะ ปกติแล้วอ่ะจะไม่ได้แบบอินอะไรอย่างนี้นะ แต่แบบตอนที่นั่งบัลลังก์อ่ะ คือ ไม่รู้จะอธิบายยังไงขนลุกซู่เลย แล้วแบบมันดีมาก ถ้าท่าเต้นแล้วก็ท่อนฮุกมันแบบพอดีเป๊ะมาก หลังจากที่ได้ดูคลิป Lisa ไปนะคะ รู้สึกว่าอาจจะตกหลุมรักน้องแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นการ react ของคนที่ไม่ได้ติดตาม Lisa หรือว่าไม่ได้เป็นติ่งของน้องนะคะ อาจจะ react มาดีหรือไม่ดีก็สามารถพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์เลยนะคะ เดี๋ยวต่อไปมาแปลเพลงกันดีกว่าค่ะว่า Lisa ร้องว่าอะไรบ้าง แต่ว่าเหมียวจะสำหรับภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะคะ ไปดูกันเลยค่ะลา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 ก็เหมือนเป็นตัวแรกของชื่อของ Lisa นะคะ Lisa แล้วก็ what's my name what's my name ก็แบบฉันชื่ออะไร ฉันชื่ออะไรคะอะไรเงี้ยค่ะ burn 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 ก็แบบว้าวเผาไหม้แบบร้อนแรง sip sip ก็เหมือนแบบจิบจิบเหมือนจิบไวน์หรือว่าจิบแชมเปญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Want you to ring the alarm นะคะ ก็คือเป็นการแบบ ฉันอยากจะให้คุณแบบเปล่งเสียงร้องเรียกฉันออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Say Lalisa love me Lalisa love me นะคะ ก็แบบพูดสิว่าชอบฉัน ชอบ Lalisa ชอบชื่อฉัน รักฉัน The loudest in the room นะคะ ก็แปลว่าตะโกนเรียกให้มันดังที่สุดเท่าที่ดังได้ในห้องนี้นะคะตะโกนให้ดังลั่นห้องไปเลยค่ะ Baby get the megaphone นะคะ megaphone แปลว่าโทรโข่งนะคะ ที่ Lisa ถือก็คือที่รัก จับโทรโข่งขึ้นมาสิ Put it on speaker ก็แปลว่า ตะโกนแล้วก็เรียกชื่อฉันออกมา I say I can't hear you ก็แปลว่าฉันพูดว่าฉันไม่ได้ยินเสียงคุณเลย ฉันไม่ได้ยินเสียงคุณเลย ดังนั้นคุณก็ควรจะพูดให้มันดังๆ You need to speak up ก็คือพูดให้มันดังขึ้นนะคะ Put that shit on stereo ก็แปลว่าเหมือนพูดตะโกนดังๆ พูดใส่โทรโข่งที่เขาบอกก่อนหน้านี้นะคะ ว่าให้แบบพูดให้มันดังๆ Everyone else on very low นะคะ ก็แปลว่าทุกคนอ่ะเขาก็จะไม่ค่อยกล้าจะพูดให้มันแบบเสียงดัง หรือว่าไม่ค่อยที่จะแบบชอบที่จะ speak up. Protect it like a barrier ก็เหมือนแบบว่า เดี๋ยวฉันจะปกป้องเธอเหมือนเป็นเกราะกำบังอะไรเงี้ยค่ะ Promise there nothing scarier ก็คือ ฉันสัญญาเลยว่ามันจะไม่มีอะไรที่น่ากลัวไปกว่านี้แล้ว หรือว่าแบบมันจะไม่มีอะไรที่น่ากลัวไปกว่าฉันแล้ว เพราะว่าฉันปังที่สุด เพราะว่าฉันปังที่สุด Than me if anyone coming gunning for my man อันนี้มันจะต่อจากประโยคเมื่อกี้ก็คือถ้าเกิดว่ามีใครมายุ่งกับผู้ชายของฉันหรือว่าคนของฉันเนี่ย ฉันเนี่ยคือน่ากลัวที่สุดแล้ว Gonna catch a case อันนี้อาจจะเป็นสำนวนนิดนึงนะคะแปลว่าถ้าเกิดว่ามีใครมายุ่งกับคนของฉันเนี่ย ฉันก็สามารถไปเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางได้ ก็คือ ฉันพร้อมจะเสี่ยงเพื่อผู้ชายของฉัน Bam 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 ก็เป็นเสียงปืนนะคะ ในภาษาอังกฤษเหมือนปังปังปังของภาษาไทยเรา Gun up in the hand ก็คือแบบเตรียมพร้อมละ ฉันพร้อมเสมอ เพื่อที่จะปกป้องผู้ชายของฉัน Hit after hit though นะคะ แปลว่า ยิงแล้วยิงอีกก็คือถ้าเกิดว่ามายุ่งกับคนของฉันนะคะ ฉันจะยิงไม่ยั้งเลยค่ะ Rocks in my waist so I call them in the flip stone นะคะ ก็แปลว่า เนี่ยฉันมีกำไลหรือว่ามีข้อมือก็เหมือนมีกำไลอยู่ในมือแล้วฉันก็จะตั้งชื่อมันว่า Flip Stone แบบสวยๆ เก๋ๆ Call me Lalisa love me Lalisa ก็แปลว่าเรียกชื่อฉัน Lalisa เรียกชื่อฉันแล้วก็ตะโกนออกมารักฉันสิ You gonna still love me ก็คือแปลว่าคุณก็ยังคงจะต้องรักฉันต่อไป You need some LALISA นะคะ ก็แปลว่า คุณต้องการชื่อนี้หรือว่าคุณต้องแบบเรียกชื่อเขานะคะ ชื่อ Lalisa You cannot see me ก็แปลว่า คุณไม่เห็นฉันหรอก คุณมองไม่เห็นฉันหรอก Went for the throat นะคะ ก็แปลว่ามันกึกก้องออกมาจากลำเสียงหรือว่าลำคอแล้วคือแบบมันดังไปมาก ๆ แล้ว Being the greatest of all time and fantasy and ก็คือแบบ are not นะคะ แปลว่ามันเป็นคำย่อ ก็คือเนี่ยฉันเป็นอะไรที่แบบยิ่งใหญ่ตลอดกาลแล้วนะ มันไม่ใช่แบบเรื่องเพ้อฝัน หรือไม่ใช่เรื่องเพ้อเจ้ออีกต่อไป belongs to we นะคะ ก็แปลว่ามันเป็นของพวกเรา หลังจากที่ฟังคลิปของ Lalisa ไปนะคะ คือแบบเพลงติดอยู่ในหูเลย Lalisa Lalisa นะคะ คือตอนนี้แบบต้องไปดูวนไปอีกค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็กดแชร์ให้เหมือนกันนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย